สวัสดีทุกคนมาพบกันในเหล้วกับทริปไอโกซึ่งเมื่อพบก็ขอยเดี๋ยวนี้นะ้องขอยอยู่ที่นทะุกคนล้มวิ่งจันทร์ออ่ายู่ที่รตไซเนื้อเนาะตามปกติเดี๋ยวขอยจะพาทุกคนไปดินอยู่ต่างประเทศเนาะแต่ว่าทริปนี้ขอยจะพาทุกคนไปดินอยู่ภายในประเทศลราเนี่ยเป็นแควงหนึ่งเนาะซึ่งเป็นครั้งที่วิทย์คงขอยคือกันเนาะที่จะเดินทางไปแควงนี้นั่นก็คือแควงสัญญาบรีเนาะแต่ตอนนี้ขอยกลังอยู่ที่คิวรถเลยเนาะการเดินทางจากนะุกคนล้มวิ่งจันทร์ไปสัญญาบรีนี่นะ จะเป็นยังไงเนี่ยให้ทุกคนไปเบิกน้ำกันเลยเนาะในคลิปแต่ตอนนี้ข่อยไปขึ้นรถกันก่อนโอเคเราทุกคนตอนนี้ก็คือรถที่ข่อยจะเดินทางไปแขวงสยามบุรีเนาะข่อยจะไปลงยูเทียสสวัสด์แขวงเลยเนาะข่อยจะใส่บริการของรถตู้เนาะราคาต่อคนหนึ่งก็คือแสนสามสิบเปนกีบไปลงยูเทียสสวัสด์แขวงเลยอาจจะใส่เวลาประมาณเจ็ดห้าแปดสิบหกคนวันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้รถกำลังออกจาก ยูโรถไซเนียเดี๋ยเราไปเบิร์กันเลยเนาะบรรยากาศกาเดินทางโอเคทุกคนตอนนี้แวะใส่น้ำมันเนะเาะเบอร์คิวกต่เครื่องเนี่ปั๊บน้ำมันเนี่ยแยกกับกระสือนี่แหละขนมเี็กันหน่อยกินของทองเนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปเริ่มเดินทางก็ค่อนข้างจะบดมด16เฟรนด์ทุกคนเพราะว่าเขาขกำลังแปลงทางเนาะโอเคทุกคนตอนนี้เดินทางมาประมาณ3ชั่วโมงเนาะ กระบป๋าหดสนาคามเนาะเดี๋ยวไปพักกินเขากลนนั่นหนึ่งเนะ <S <S า,าะเยาะขวดสิพาทุกคนไปเบิ่งกไว้มียังไงของฝากอยู่สนาคามแต่แรักๆนอ้องเขาฉูดก็คือมีมะขามหวานเนาะคุณเดียนได้เห็นบอกห่นมะขามหวาน <S <S นังเลยนี่ของขืนซื้อเนาะมะขามกวนเมทลัลนี่ปวยอบเนอยอ้อขนมมันยังมีเยอะทุกคนคือนหอดขนมตัวดินแผน่น สมัยตะกี้นะาะเฮากินเฮ้ก็จะเป็นกล้วยอ๊แล้วก็มีมะขามนะรสชาติภาพดีกว่ามะขามหวานเขาขายโลดรตอะไรเนาะเถื่ร้านอยู่สิบเออโร,รโอโสหาพันธ์บ่อะโอ้นี่มะขามหวานโร<อ>นึงสหาพันทุกคน<อ>แต่ว่าข่อยจะเดินทางไปเส้นยบุรีข่ดดอยอาจจะบริสุทธิ์ยังเถื่อนเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวข่อยไปเบยกินข้าวกินข้ากวก่อนจังเดินทางต่อเคสสุด okay, ตัวน,นี้เกิดเป็นสิ่งที่ข่อยสั่งมาอ่าเป็นเฟอเฟองัว ยูทีสนาคามเอาเป็นว่าเดี๋ยวคอยจะกินข้าวก่อนเนาะกินเบอร์ก่อนแล้วกนะ็เดินทางต่อโอเคทุกคนในตอนนี้ขอก็กินเขาแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวจะเดินทางต่อไปประมาณอีกน่าจะประมาณอีกห้าสิโมงเนาะประมาณเจ็ดแปดโมงแรกเลยหอด โอเคทุกคนหลังจากขี่รถมาประมาณหนึ่งสโมงเนาะเขากินเขาแล้วนะแล้วพาหอดอยู่จุดหนึ่งทีเขาจะบนให้รถผ่านขึ้นไปเนาะเพราะว่าเขากำลังแปลงทางอยู่เนาะเป็นซิบซาวกู้ขันอีกครับจอดท่ายอยู่นี่เนี่ยแล้วก็ใส่ทุกคนดวงบรรยากาศเนาะเขาอาจจะเปิดอีกที้นึาเพระมาณหาบุ้งแล้วเนาะเขาจะตันทางเนาะอยู่ทึงเขากำลังปรับปรุงทางเนาะตามที่ซูเปอร์เพิ่นบอกเมนเขาจะตัดจะระยุดแบบนี้เป็นมานสามสีเทือกหุ่นเนาะดังนั้นเรวอาจจะโบเป็นไปตามขาดเนาะอาจจะหอดใส่แหวนบรี ประมาณพุ่นแหละเกือบเที่ยงคืนเนาะตามที่ซูเฟอร์บอกเลยประมาณ11บเอมุ่งกลางคืนหมดแหละโอเคเอาไปวาลีฮอโรธาเขาเปิดทางอีกทีนึงประมาณห้ามุ่งเนาะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรถที่ลอท่านี่เนาะบรรยากาศรถที่ลอท่าขึ้นพร้อมกันเนาะประมาณเศร้ากว่าขั้นตอนนี้เดี๋ยวคาดว่ารถก็กำลังมาเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนเอา,ปาเปวออารีฮอโรธาประมาณอีกสองสิบม,มุ่งหมแหละเดี๋ยวจะด้ขึ้นไปแล้วสิเปิดกล่องอีกทีหนึ่งเด้อทุกคน ตอนนี้นั่งพักผ่อนทาก่อนโอเคทุกคนหลังจากเดินทางมาเนาะตั้งแต่12บสองเดียวน,นีก็6กโมงเกินแหละ <อ Brew. S 2> ประมาณเกือบหกชั่วโมงเกินแล้วเป่าเกือบ7จ็ด่งเนาะคอยหากันมางหอดปากไหลเดี๋ยวน,นี้ก็อยู่คิวรถอยู่ปากไหลยอยู่เนาะ คือทุกคนหูนะเนี่ยตามปกติมันจะใส่เวลาประมาณเจ็ดห้าแปดสักโมงเนาะเดินทางจากคนครหลวงเวียงจันทร์มาแขวงสัญ,ญาบรีนี่นะแต่มื่อนี้เดินทางนี่คนคังกันอย่างหนึ่งบดยเฉพาะตะมือนี่ดอกเนาะส่วนนี้เพราะว่ามีการแปลงถนนหนทางหลายก็เห็นให้การเดิน,ดนทางคนคัง,งบกสะดวกเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นรถต่อเนาะขาดวานะที่ประมาณสิบเอ็ดห้าเดี๋ยวว่าสิบสองมงเนี่ยแหละจะหอดเขตเทศบาลแขวงสัญ,ญาบรีเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ค่อยกลับขึ้นไปขึ้นรถแล้วก็เดินทางต่อจากปากล่ายเนาะมุ่งหน้าสู่ เมืองสซนิมุรีแล้วก็แคว้นเซนิมุรีเนะี่ยโอเคไป